มาต่อกันที่ทางคุณธรณัฐครับ คุณธรณัฐสวัสดีครับ คุณธรณัฐที่เป็นจะเรียกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนทางวิทยุชุมชนของเรานี่แหละฮะคุณธรณัฐตั้งอะไรนะ
ครับผม
ตั้งเซวรกุล
ตั้งเตียววรกุลครับธนานัทตั้งเตียววรกุลครับ
อยู่ที่สถานีอะไรนะครับ
อ่าสถานีวิทยุเฮลเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับ
โอ้พี่น้องผมท่านนู้นนะนครสวรรค์นะ เราเรา
ครับผม
มีกิจกรรมอะไรอะครับท่านเชิญเลยครับ
ก็คือตอนนี้ทางสถานีได้นำเทปรายการออกอากาศของรายการสื่ออาสาประชาชนนะครับ
ครับ
ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันครับผม
ครับ โอ้โห
ครับผม
ดีมากเลยเพราะว่าท่านผู้ฟังตรงนั้นช่วงนั้นเสร็จจากเสร็จจากนาจากไร่จากสวนกำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่กันได้ฟังตรงนี้ไปด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
แล้วก็ช่วงช่วงอย่างนี้อากาศอย่างนี้นี่ ฟังไปแล้วข้อมูลต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ประชาชนก็ให้ได้ได้รับความสนใจในรายการมากนะครับผม
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนโดยส่วนตัวผมก็ผมก็ได้ทำเพจเกี่ยวกับการแจ้งข่าวในอำเภอโกกพระเหมือนกันครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
อ่าทางผมก็ได้แจ้งข่าวว่าประชาชนที่ได้รับปัญหาความเดือดร้อนหรือต้องการร้องทุกข์อะไรนะครับให้ติดต่อประสานงานมายังที่รายการ สื่ออาสาเพื่อประชาชนได้เลยครับผม
อืมเอาถ้าเขาฟังเขาแฟนคลับของ Health Radio เขาฟังอยู่ทางด้านโกรกพระทางด้านนู้นถ้าเกิดเขาเขาโทรไปที่ที่สถานี Health Radio ทำไงอ่ะเพราะเขาคุ้นเคยอยู่ทางด้านนู้นเนี่ย
อ๋อถ้าเกิดโทรประสานงานกับผมได้เลยครับเพราะว่าประสานงานแล้วผมก็จะเป็น
อ๋อ
สื่อกลาง
สื่อกลาง
ต่อประสานงานกับทางรายการครับผม
โอ้ทางด้านนี้ก็จะเชื่อมโยงกันเป็นสถานี เรียกว่าเครือข่ายเชื่อมโยงกันโดยตลอดเรียกว่าทั้งประเทศเนี่ยเชื่อมโยงกันตรงไหนก็ตาม
ครับผม ครับผมใช่ครับ
บรรยากาศที่น้องเราทางโกรกพระนครสวรรค์เป็นยังไงบ้างครับอากาศในช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม
อ๋อ
อากาศร้อนมากครับ
มีมีพายุฤดูร้อนเพิ่งเข้านครสวรรค์ไปไม่ใช่ครับ
แล้ว อ่ายังไม่มีเข้ามาครับผมยังไม่มีเข้ามาครับ
นะฮะ
ก็มีเมื่อสามสี่วันก่อนมีฝนตกแต่ว่าไม่มากครับ
ใช่ใช่ อ๋อ บางพื้นที่ผมว่าเห็นว่าโดนหนักเลยเหมือนกันนะ
เป็นบางครับผมเป็นบางอ่าแต่ว่ายังยังนครสวรรค์นี่ยังไม่มีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ
อ๋อ อืม ช่วงช่วง วันมาฆบูชาเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนจะมีเรื่องของอากาศแปรปรวนอยู่ด้วยทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งข้อมูลเข้ามาบอกว่าภาคเหนือตอนล่าง
ครับผม ครับผม
จะระมัดระวังเลยในที่นครสวรรค์เรามีกิจกรรมอะไรช่วงเวลานั้นไหมครับเนี่ย
ครับผม ครับผม อ่านครสวรรค์นี่คือ อ่าตามประเพณีเลยนะครับคือช่วงเช้าจะมีการทำบุญตักบาตรนะครับผม
อืม
ในในแต่ละวัดแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีอ่าช่วงกลางคืนนะฮะก็จะมีการเวียนเทียนครับผม
ช่วงเทศกาลวันมาฆบูชานะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ก็คือเริ่มกันตั้งแต่วันวันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอ่อนครสวรรค์จะเริ่มวันวันที่ยี่สิบสี่เลยครับผม
อ๋อ
ยี่สิบสี่ช่วงเช้าช่วงเช้านะฮะก็ทำบุญตักบาตร
ก็ ครับ ครับ
นั่นนะครับผมส่วนใหญ่ก็คือจะมีแค่วันเดียวครับ
อ๋อ แล้ว
จะมีแค่วันเดียวครับผม
อ๋อแต่ว่า
แต่ก็จะมีบางวัดนะฮะที่อ่ากลางคืนเอ่อไปปฏิบัติธรรม
เวียนเทียน อ๋อไปปฏิบัติธรรม
ครับผมปฏิบัติธรรมช่วงกลางคืนต่ออีกครับ
อ๋อนะครับ ที่ทางด้านนู้นแต่ต้องบอกกับทาง ผู้สูงอายุอ่ะเวลาพ่อออกแม่ออกต่างๆไปทำบุญ ก็ต้องช่วยกันดูแลกันนะนะ
ใครดับฟืนดับไฟดูแลครับผมใช่ครับ
อืม เพราะว่าทางด้านนู้นไว้ถ้าช่วงเวลาทำบุญต่างๆเนี่ยพ่อออกแม่ออกต่างๆก็จะไปทำบุญกัน แล้วก็เทศกาลอย่างนี้และยิ่งจะมีวิทยุชุมชนในพื้นที่เนี่ย
ใช่ครับ
เวลาเวลาเขาเปิดเวลาเขาฟังเนี่ยเวลาการตอบรับเวลาเขาจะพูดคุยเข้ามานี่
ครับผม
ขอ ขอเพลงขออะไรด้วยไหมคุณธรรัตน์ครับ
มีครับผมมีมีมาขอเพลงแล้วก็มีอ่า ในในส่วนในการทำงานของผมใช่ไหมครับผมก็ทำงานเรื่องเกี่ยวอาอาอาสาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เอ่อช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมฮะทางด้านเพจแล้วก็รับเรื่องจากทางเอ่อวิทยุใช่ไหมครับ
ครับ
ในส่วนทางเพจเนี่ยมีก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถนนหนทางหรือว่ามีไฟไหม้ที่ไหนเราจะแจ้งให้ทราบทางเพจและทางวิทยุด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ อืม แล้วในในในพื้นที่เรามีการจัดตั้งเป็นเป็นอาสาเป็นอะไรกันบ้างไหม
ยังเลยครับยังเลยครับ
อ่านี่นี่เอา Health Radio เนี่ยเป็น center เลยแล้วก็
ได้ครับ
แล้วก็จัดตั้งรวบรวมกับทางกลุ่มผู้มีจิตอาสาต่างๆเนี่ยช่วยดูแลในพื้นที่ชุมชนในเครือข่ายของ Health Radio ที่ไปถึงเนี่ยนะ
ครับผม
นี่นี่ครอบคลุมไปถึงไหนครับเนี่ย
อ่าของผมนี่ของผมนี่เป็นเป็นอำเภอโกกพระที่มันจะเชื่อมติดต่อกับอ่า จังหวัดอุทัยธานีครับ
อ่าหมายถึงว่า
เชื่อมติดต่อจังหวัดอุ
รัศรัศมีการรับรับฟังต่างๆเนี่ย
ครับผม ก็ถ้ามีการรับฟังเนี่ยก็คือจะจะไปได้ถึงก็อ่าเขตอำเภอติดต่อของ อำเภอโกกพระใช่ไหมฮะเช่นอำเภอเมืองอำเภอพยุหคีรีส่วนจังหวัดอุทัยธานีก็จะเป็นพวกสว่างอารมณ์อำเภอเมืองอำเภอทับทันอำเภอหนองฉาง
อ๋อ อืม นี่ เนี่ย
ครับผม
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเนี่ยจะเชื่อมโยงถึงกันได้
ใช่ครับผมเพราะว่าอำเภอโกกพระเป็นอำเภอที่เป็นติดกับจังหวัดอุทัยธานี
ครับแหม
ครับผม
ดีจริงๆเลยนะแล้วก็ช่วงเทศกาลหยุดยาวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องงานจราจรอยู่บ้างนะแต่
มีมากเลยครับเพราะว่าอำเภอโกกพระเนี่ยเป็นอำเภอที่ที่เส้นทางที่เลี่ยงจากถนนสายเอเชีย
นี่แหละ
นะครับ จะเข้ามาอำเภอโกกพระเพื่อจะเข้าอุทัยธานีและไปยังจังหวัดชัยนาทจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นี่รถจะ มา ติดขัดอยู่ที่อำเภอกกพระครับ
ครับ นี่เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เขารับฟังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปร่วมงานในช่วงของวันมาฆบูชาก็ดีหรือวันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้นะ ที่ถึงนี้เรา
ครับผม
มีข้อมูลที่จะแจ้งกับพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยอะไรยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับผมช่วงเทศกาลนี้ทางเราก็จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับผม เส้นทางจากกรุงเทพเข้ามาไปไปยังภาคเหนือและจากภาคเหนือเข้าสู่ภาคกลางนะครับผมเราจะประชาสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลว่าขณะนี้ ถนนเป็นยังไงใช่ไหมฮะมีมีรถติดไหมเพราะว่าทางผมก็จะประสานงานกับทางตำรวจในพื้นที่ด้วยครับ
ครับ ได้ครับแล้วเรา
ครับผมขอเพื่อเพื่อที่จะขอข้อมูลทางด้านจราจรครับ
ครับสื่ออาสาประชาชนเราก็จะเชื่อมโยงถึงกันนะพี่น้องทางวิทยุชุมชนต่างๆทุกเครือข่ายที่รับฟังรับชมอยู่จะได้เชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยเป็น
ใช่ครับ ครับ
center อย่างเนี้ย Health Radio ที่อยู่ที่กรกพระก็จะเป็น center ทางด้านนู้นเราก็จะเชื่อมโยงกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณธรณัฐนะครับที่
ใช่ครับใช่ครับ
Health Radio ที่มาพูดคุยแล้วก็แจ้งกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดี สวัสัดีครับ
บ ครับสวัสดีครับ
ท่านจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะทั้งกรกพระทั้งพื้นที่เชื่อมโยงในนครสวรรค์ต่างๆเชื่อมโยงถึงกันโดยตลอดนะเรื่องอย่างเงี้ยมันถือเป็นเชื่อมโยงที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับนะทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมีการเชื่อมโยงถึงกันใช้สื่อวิทยุนะสื่อออนไลน์ สื่ออาสาประชาชนตรงนี้ครับเป็นจุดเชื่อมโยงในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ มาต่อที่คุณ